สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คืออะไรครับการ์ตูน
ซิวาเนียน
ชุดเซตซิลวาเนียนนะครับ ที่น้องการ์ตูนมีนะฮะแล้วก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่นี้ บ้านชั้นเดียวนะฮะแล้วก็นี่รถคันแดงสุดเก๋นะครับ
เกิด
แล้ววันนี้นะครับ เรายังไม่พอเท่านี้ใช่ไหมตูน
ใช่
เนื่องด้วยนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนอะไรนะลูกเดือนพฤศจิกาย
พฤ ศจิกา
นนะครับ แล้วเดือนหน้าเนี่ยก็จะเป็นวันเกิดของการ์ตูนแล้วครับการ์ตูนเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
เก้าธันวาคม
เกิดวันที่เก้าธันวาใช่ไหมครับ ก็อีกไม่กี่วันนี้เองนะครับ แม่โบนี่เขาก็เลยมีเซอร์ไพรส์มาให้
ใช่ค่ะ แม่ไปจัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันเนี้ยเป็นของขวัญวันเกิดวันที่เก้าธันวาพร้อมกับของขวัญปีใหม่เลยดี
โอ้โห
ดีไหม
สองอย่างควบกันเลยใช่
ดี
อ่าเพราะว่ามันเป็นเซ็ตใหญ่มาก
ไหม เราอยากเห็นแล้วครับว่าชุดใหญ่ที่คุณแม่ว่านี่จะใหญ่ได้แค่ไหน ขอดูหน่อย
แม่แอบไปสั่งที่ Shopee มา โดยที่น้องการ์ตูนไม่รู้นะคะ
อ๋อ ขอดูหน่อยได้ไหมเป็นยังไง
ค่ะมันใหญ่มาก
โอ้ชุดใหญ่จริงอะดูดิ
หนักด้วย
หนักมาก
ค่ะ
โอ้โหกลายเป็นหลังเล็กไปเลยอะ
ใช่แล้ว
อันนี้ใหญ่กว่าเลยใช่ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นชุดอะไรครับ
ชุด Red Roof Country Home Gift Set ค่ะ เราต้อง
นี่มีเจ้ากระตุ๊กตากระรอกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราต้องไปดูข้างใน
สองตัว สองตัวนะครับ นี่โชว์อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็โอ้โหดูชุดเขาดิ ใหญ่มากอะ นี่นะฮะ ใหญ่มากจริงๆเลยการ์ตูน
หนูอยากแกะแล้วค่ะ
อยากแกะใช่ไหมเอาแกะเลยโอ้ขอดูหน่อยข้างในเป็นยังไงบ้างเนี่ย
แกะเลย
จะใหญ่สักแค่ไหนอ่ะโอ้โห
อุ้ย
นี่โอ้โห ใหญ่มากจริงๆครับ ตอนนี้ ดูดิ ดูตัวการ์ตูนนะ กับตัวบ้านนี่ครับ ใหญ่มาก เอาแกะออกมาเลยค่ะ มีอะไรบ้าง
และตอนนี้เราก็แกะออกมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นะครับนี่แกะออกมาแล้วครับ ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โห อลังการงานสร้างมากเลยครับ ทุกคนนะฮะ เยอะมากนะครับ อุปกรณ์มีเยอะแยะมากเลยใช่ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้จะประกอบยังไงครับเนี่ย
เขาจะมีคู่มือมาให้
อ๋อ นี่ไงครับ
นี่
ไม่ต้องกลัวว่าจะประกอบยากนะครับ ประกอบไม่ยากนะครับ
ไม่ยากค่ะ
แล้วมีคู่มือ โอ้โห ชัดเจนด้วยกระดาษนี่เบ้อเร่อเลยเห็นไหมนะฮะ
ใช่ค่ะ
บ้านหลังนี้จะสวยแค่ไหนนะครับ จะเหมือนในรูปหรือเปล่านะครับ อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนนะครับ
ประกอบบ้าน
นี่เห็นไหม จะเป็นประกอบบ้านนะครับ ก็จะมีของแต่ละอย่างนี่นะฮะ มาประกอบบ้านกันดีกว่า อันนี้คืออะไรครับ
โคมไฟ
โคม
อันนี้เป็นโคม
ค่ะ
โคมไฟ
ไฟที่จะต้องติดในบ้านนะครับ
ใช่ค่ะ ติดตรงนี้
ว่าบ้านบ้านหลังใหม่นี้เรามีไฟแล้วนะครับ
ใช้งานได้จริงนะคะเนี่ย
ติด ติดยังไงคะ นี่จะมีตะขอให้ติดนะครับ
อ่า มันจะติดได้สองตำแหน่งนะคะ มีชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง
อ๋อ นี่ไงครับ ติดออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณลักษณะแบบนี้นะฮะ ข้างบนแล้วข้างล่างด้วยครับ
ข้างล่างค่ะใส่
ข้างล่างจะติดสองดวงนะครับ ทุกคน
แน่นไหมยัง แน่นยัง อีกอันอีกด้านหนึ่งค่ะ
อันนึง
อีกด้านหนึ่ง อ่ะเรียบร้อยค่ะ
ตอนนี้นะครับก็ติดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วไหนไฟคือจะมีไฟได้เราต้องมีถ่านนะครับ ทุกคนเราต้องมีถ่านนะฮะถ่านจะอยู่ด้านนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
พอดีป๊าป๊าเอาไปใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะถ้าอยากรู้ยังไงก็ไปดูในคู่มือได้นะครับ นี่เปิดสวิตช์ปุ๊บมาแล้วครับ นี่เปิดสวิตช์แล้วครับ ก็จะมี
มีไฟด้วย
นี่ครับ ไฟติดด้วยไงเรา
ข้างล่างมันมืด
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างนี่มืดๆครับ เปิดมีไฟ
อ่าสองจุดเลย
นี่ไงโอ้โหเป็นไงการ์ตูนชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะ
ติดไฟด้วยนะครับ แล้วตัวบ้านนี้นะครับ สามารถนี่ขยายได้นะ ใช่ไหม
อยากได้ชอบ
ใช่ค่ะ
นี่
ค่ะ
ตัวนี้ประกอบอยู่ข้างในครับ
ค่ะ
นี่ ประกอบบ้านมาแล้วครับ ส่วนอันนี้ล่ะ
ประตูปิดปิดปิด
นี่หลังคาครับ จะมีหลังคาไว้ข้างบน นี่โอ้บังการ์ตูนมิดเลยอ่ะเอ๊ะ
ตอนนี้มันจะเป็นเป็น
เข้าล็อก
บ้านคนรวยค่ะ
แมนชั่นสองชั้น
แล้วข้างหน้านี่ยังไงเนี่ย
จะมีหน้าต่างกับ เขาเรียกว่าอะไรเรา
ระเบียง
ละระเบียงไว้
ระเบียงอ่ะ
ระเบียงใส่ด้านหน้า ระเบียงน่าจะใส่ตรงนี้ อ่าแม่โบช่วยกันเร็วการ์ตูนช่วยกัน ดูตัวอย่างค่ะ เราจะมีสมุดให้
นี่ไงนี่ไงคะนี่
นี่
ดูครับ
เห็นไหม
ค่ะ
อ่า เสียบไปเลย เสียบด้านข้างด้วยค่ะ ดูก่อน อันนี้มันมีความยาวอย่างเงี้ยลูกนี่ความยาวของเขานะคะ
อ้าวเหรอ
ลักษณะเขาจะมาวัดมาเท่ากันหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งอ่ะอ่า โอเค
ใส่อีก
ความยาว
ลองวัดดูก่อนว่ามันเสียบได้ไหม มันเป็นอันเล็ก อันอ่า ใช่ใช่
นั่นแหละครับ
โอเค
เสียบได้ โอเค
อ่า เสียบต่อเลยค่ะ
ติดตั้งง่ายครับ นี่เด็กๆก็ทำได้นะครับ
มันเป็นการใช้จินตนาการเด็กด้วยนะว่าเออเขาทำได้นะคะ
โอ้โห แน่นหนามากเลยอ่ะ
เขาใช้ใช้วัสดุอย่างดี
ข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
โอเค
เรียบร้อยโอ้โหหันมาหน่อย
แล้วที่เหลือล่ะคะด้านข้างด้านข้าง
หันมาหน่อย ระเบียงได้แล้วครับ ตอนนี้เหลือนี่หน้าต่างข้างล่างไง หมด
แคมแคมปิ้งข้างบนได้เลยค่ะ
หน้าต่าง
นะจัดปาร์ตี้นะข้างบน
ใช่
อ่าลูกค่ะ
หมูกระทะปิ้งปิ้งปิ้ง
มา ใส่หน้าต่างครับหน้าต่างต้องใส่จากด้านในครับ
ใส่หน้าต่างค่ะ ด้านใน
ด้านใน
ใส่ไปแล้วครับหนึ่งบาน ต่อไปครับพี่ตูน อันนี้ต้องใส่แรงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าล็อกเขาจะแน่นหนาครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้เราประกอบบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่หน้าต่างใส่ระเบียงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมการ์ตูน
ใช
ต่อไปครั่บเราจะทำการ
ตกแต่ง
ขนของเข้าบ้าน
ตกแต่ง
เริ่มจากเดี๋ยวเราต้องอันนี้ก่อนนี่กระไดกระไดครับ
กระจายนะคะทุก
บันไดบันได
บันไดครับบันได
คน มีช่องด้วยค่ะ
มีช่องใส่ของด้วยใช่ไหมวางไว้เลยค่ะ
เหมือนตู้เก็บของค่ะ
นี่ครับ โอ้โห บันไดสวยงามครับ ต่อไปครับ ไหนครับเตียง
ใช่ค่ะ นี่เลยค่ะ
เตียงสองชั้นอยู่นี่นะครับ
เอาสีชมพูขึ้นก่อนก็ได้
ใช่ได้แล้วแต่หนูเลยค่ะ
เอาสีชมพูโอเคค่ะ
เอาไว้ตรงไหนดีเตียงสองชั้น
เอาไว้ตรงชั้นบนตรงนี้
วางไว้เลยค่ะ จัดเลยอ่า
อ่า บันได
ไปอยู่ด้านในนะครับ
แล้วก็บันไดนะคะ
บันไดขึ้นเตียง
ไหนขึ้นเตียง
อืม นี่นะครับ เตียงสองชั้น ต่อไปครับ มีชุดเฟอร์นิเจอร์โซฟาด้วย
ใช่ค่ะนี่
ต้องบอกครับโซฟาอันนี้นุ่มมากเลยนะครับสองตัวนี้
โซฟาหลุย
นี่ครับ
โซฟาหลุย
นิ่มไหม
นี่มือ
น้องการ์ตูนกดเลยไหมครับ มันจะบุ๋มลงไปครับ เป็นโซฟาที่นิ่มมากครับ เราอันนี้เป็นโซฟารับแขก เราจะไว้ท่าไหนดี
จัดสไตล์คนยุโรป
คนยุโรป
ประมาณนี้ค่ะ
เรียบร้อย แล้วต่อไปอันนี้ครับ
ทีวีค่ะ
เป็นเหมือนทีวีตั้งโต๊ะนะครับ เป็นทีวีสมัยก่อนนะ น่ารักอ่ะ ข้างล่างเปิดได้ไหม
เปิด
นี่ข้างล่างเปิดได้ใส่ของนะครับ นะฮะ แล้วก็นี่ครับ เราจะใส่จากด้านบน ใส่ด้านบน นี่มีทีวี โอ้โห เป็นไง
ว้าว
เก๋อะ
ซิวาเนียนด้วยนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหน้า เปลี่ยนหน้า เปลี่ยนหน้าได้
เปลี่ยนหน้าได้ไหม
อ่ะ เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ครับ ก็แค่คว่ำใหม่แล้วก็ใส่ใหม่ อ่า นี่ไงทีวี เราไปไว้ตรงไหนดี ทีวีต้องวางข้าง
ข้างบันไดก็ได้
ข้างบันไดก็ได้นะ ไปต่อไปครับ มีอะไรอีกครับ
โทรศัพท์
อุปกรณ์เยอะมากเลยครับ
มีโต๊ะค่ะ
มีโต๊ะ โต๊ะไหนดี
วางไว้ตรง
นี่เรียบร้อย
น่ารักมากเลยอะ
แค่นี้
ใส่หนังสือ โต๊ะน้ำชา
ตอนนี้เราก็ประกอบบ้านเสร็จแล้วใช่ไหมลูก
ใช่
และอันนี้ก็คือเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ กระรอกน้อยนะครับ สองตัวนะครับ ตัวผู้หญิงกับตัวผู้ชาย น่ารักมากเลย เราตั้งชื่อว่าอะไรดีอะการ์ตูน ตัวผู้ชายชื่ออะไรครับ
เอม่าค่ะ
เอม่า ตัวผู้หญิงชื่ออะไรครับ
เอมี่
เอมี่นะครับ อ้าว เราไปอยู่บนบ้านเลย แล้วก็ที่สำคัญครับบ้านหลังนี้นะครับ นอกจากหลังใหญ่แล้วนะครับ เขาสามารถทำอะไรได้อีกคุณแม่
ทำเป็นแกรนด์แมนชั่นได้ค่ะ
เป็นแกรนด์แมนชั่น คือหมายถึงว่า
สูงขนาดสามชั้นด้วยกัน
สามชั้นเหรอ ก็เห็นมีแค่สองชั้นนะคุณแม่
ใช่ค่ะ อ๋อ บ้านตัวเนี้ยมันสามารถนำมาเชื่อมต่อกับอ่าบ้านชุดเดิมที่เป็นชุด Red Roof Cozy Cottage ได้
และเรามีชุดที่จะมาประกอบกับบ้านหลังนี้ไหมอะครับ
มีค่ะ
นี่ฮะ เป็นบ้านหลังแรกที่เราได้มาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วจะประกอบยังไงล่ะคุณแม่
อ่ะ เอานี้ออกก่อนค่ะ
อ๋อ เราจะต่อเติมใหม่
อ่าใส่เลย
ยัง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  เอานี่ออกก่อนด้วย
ต้องเอาอ่า
นี่ไง ออกออกออก ประกอบบ้าน
อันนี้ อันนี้คือสองชั้นแล้วนะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ อ่า ด้าน อ๋อ ตรงนี้ยังมีรั้วอยู่ นี่ไง
ใส่ได้
ตรงนี้ใส่รั้วได้ครับ
อ่า
อ๋อ ข้างหน้านี้ไม่ต้องถอดรั้วเลยครับ เห็นไหม
ถอดเฉพาะด้านข้างใช่ไหม
เอาคุณแม่โบแล้วอันนี้จะใส่ตรงไหนครับ
ตรงนี้ไหม
ใช่ไหมตูน
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ ถ้าใส่แล้วเป็นบ้านดูบ้านกี่ชั้นเนี่ย
สี่
สี่ชั้น
หนึ่งสองสาม
ค่ะ
โอ้ สี่ชั้นครับ แต่ตรงนี้มันไม่สวยตรงเนี้ย จริงๆแล้วใส่ยังไงครับตูน
ใส่อย่างนี้ค่ะ
นี่ต้องให้การ์ตูนสอนให้ดูนะครับ ตรงนี้ อ๋อ ถอดออกได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
นี่เราไปตรงไหน
อย่างนี้ค่ะ
อ่า
นี่
มันจะมีล็อกกันอยู่พอดีเลยเนาะ
แล้วอันนี้ล่ะคะ
นี่ก็
อ๋อใส่ด้านข้าง
อุ๊ยเป็นสามชั้นแล
โอ้ยสวยอ่ะเออเป็นสามชั้นจริงๆด้วยครับ
้ ว
ลองหมุนให้ดูข้างในหน่อยได้ไหมครับ อ่า ลองหมุนนะครับ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ สามชั้นจริงๆด้วยเห็นไหมทุกคน โอ้โห
จะชนบ้าน
โอ้โห มาแรงจริงๆครับ แรบบิทขับเร็วเหลือเกิน เกือบชนเจ้าของบ้านแล้วเห็นไหมเนี่ย
ขอโทษจ้า
มาลงมาก่อนเร็ว ลงจากรถมาก่อน โอ้โหมากันครบเลยนะเนี่ย โอ้ช๊อคโกแลตแรบบิทมาทั้งครอบครัวนี้มาทำอะไรกันล่ะครับ
มานอนค้างคืนด้วยค่ะ
จะมาขอนอนกับบ้านเราเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ เห็นว่าบ้านมันใหญ่ดี
นี่ใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ บ้านเธอไม่จ่ายค่าไฟใช่ไหมเลยต้องมาอาศัยบ้านฉันอยู่ใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นก็มาอยู่ได้ตามสบายเลยครับ แล้วทั้งหมดนี่ก็คือชุดเซตอะไรครับคุณแม่
ชื่ออ่า Red Roof Country Home Gift Set นะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเหมาะสำหรับให้เป็นของขวัญในช่วงเทศกาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่วันเกิดนะคะ ให้ได้หมดเลยนะคะ
และยิ่งช่วงนี้นะครับผมก็ใกล้สิ้นปีแล้วนะครับใกล้ปีใหม่แล้วด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ผู้ปกครองคนไหนนะครับ อยากซื้อให้ลูกๆหลานๆนะครับ นี่ก็ไปที่อะไรนะคุณแม่
อ่าไปหาซื้อได้ที่อ่าในเว็บไซต์อะนะคะใน Lazada Shopee นะคะ หรือว่าจะเป็นแผนกของเล่นของห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ ที่สำคัญถ้าเอาแบบเยอะๆเลยนะคะ ไปที่ Sylvanian มาร์เก็ต สองสาขาของเราได้เลยนะคะ คือที่เกทเวย์เอกมัยและเดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทราค่ะ
ครับผม
หรือว่าเข้าไปเข้าไปเลือกดูในเว็บไซต์ของเราก่อนได้เลยนะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ครับเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้ามีอีกไหมซิลวาเนียนเนี่ย
มี
มีค่ะ
มีอีกเหรอ
ใช
นี่ชุดใหญ่แล้วนะเนี่ย
่
ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับทุกคน งั้นคลิปนี้ลาไปแล้วครับ
บ๊ายบายค่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ะ
ตูนสตอรี่